แล้วเอาตั้งไว้แว่ว่าสูงไป บ่เอาไว้นั่งหรอก เอามา
ไปหาหมู่มึงไป ไปเลย อย่าแล่นนำ นี่จัดหนักไป 96 ก้อนเนาะ โอ้ย เต็มบึบเลยไปนี่ เดี๋ยวสิเอาเฟืองก้อนนี้ขึ้นก่อน มื้อนี้ก็สะสมอาหารละพี่น้องเอ้ย บ่าวน้องก็สะสมอาหารให้คุณพลังงัวดอกว่า เนาะ ก็เฮ็ดไปซั่นแหละพี่น้อง ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ด แบกกันเด้อ
แล้วเอาตั้งไว้แว่ว่าสูงไป บ่เอาไว้นั่งหรอก เอามา เอามาเพิ่ม
ได้เรื่อง ลูกสมุนก็หลาย โอ้ย อีดำ ไปหยัง โอ้ย ครับผม หมดมื้อสามเที่ยว สามเที่ยว มีลูกสมุนนำ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปผูกงัวแล้วครับผม ไปดึงงัว งัวลุยทุ่งเนาะครับเนาะ ต้องมีเฟืองไว้มันแหน่จักหน่อยหนึ่ง พอได้ผสมให้กากข้าวโพด ผสมข้าวโพดสับไปสั่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปจูงมันแล้วเด้อครับผม เนาะ อาหารงัวครับผม อาหารงัว ยามงัวบ่ได้ ยามหว่านข้าวหว่านน้ำดอกว่าพี่น้อง ครับผม เต็มบึบ โอ้ สวัสดีพี่น้องผม อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะครับเนาะ พ้อกันกับบ่าวน้องคือเก่าครับผม เฒ่าไปมันก็ธรรมดาเนาะครับพี่น้องเนาะ สังขารบ่เที่ยงอะ บ่าวน้องคือจ่อยแท้ โอ้ย ถือเฮากะเฮ็ดงานหลายเนาะพี่น้อง แต่ก่อนกะสุขสบายหลาย นั่งอย่างเดียว มานำงัวครับผม ช่วงนี้ก็สภาพบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เหลือแต่ตอซังครับผม ก็เป็นช่วงอัดฟางเนาะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม อัดเฟืองครับ เห็นปะ มานำงัวแม่แดงสาวครับผม ไป ไปพี่น้องไป นำเขา พี่น้องบอกว่า โอ้ย คือหุ่นดีแท้ คือจ่อยแท้ บ่าวน้องเป็นสบายดีบ่ ป่วยบ่ เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ้ป่านนี้แล้วเนาะ42แล้วครับผม ก็ซ้ำบอกไปก็เลยบอกไปก็ถือว่าเลยกลางคนแหละครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเอางัวแม่นี่ก็บ่ยัง ก็เกี่ยวเขา ปีนี้ก็โอ้แป๊บเดียวครับ บ่ดนครับพี่น้องบ่ดน บ่ถึงไอ้ บอกง่ายๆคือไป บ่ถึง10มื้อซ้ำ รถเกี่ยวมันหลายครับ มานำงัวแม่สาวนี่ครับผม เดี๋ยวไล่ไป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 เฮ้ย เฮ้ยไปไปไปหาหมู่มึงไป ไปเลย อย่าแล่นนำเขาแล่นนำงัวหน่อย ไป รถหลายก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะเขาก็แล้วเร็วก็ดีไปอีกอย่าง แม่นี่ที่เซิง